สวัสดีท่านผู้ชมครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ พบกันอีกคลิปหนึ่งกับช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ ที่ทำงานของเราครับอยู่ใกล้กับโรงโม่นะครับผม ที่สารวัตรขุดก็อยู่หลังโรงโม่นี่ครับ ก็เลยถือโอกาส พาพี่น้องครับ มาชมนะครับผมมาชม ที่โรงโม่ครับ มาดูรถยักษ์ครับผม รถยักษ์นี่เป็นรถ นี่ครับมาแล้ว เอาไปไหนซะแล้ว สงสัยหมดแล้วครับบ่อนี้หมดแล้วครับ สงสัยไปเอาที่โน่นครับ เดี๋ยวที่โน่นครับเดี๋ยวผมตามไปดูที่นั่น โอ้ดูหินสวยมากครับหิน เหมือนเพชรเลยครับ เหมือนแก้วเลย เหลี่ยมยุบยับยุบยับครับพี่น้อง หินไหม โอ้หินโลกนี้งามครับ ศิลาวัฒน์ อำเภอน้ำโสมครับ รถขุดก็มีแต่ฮิตาชิครับ หินสวยมาก ZX 350 ZX 350โอ้ สังเกตดูไหมครับพี่น้อง รถขุดใหญ่เลยครับ arm เนี่ย stick arm เนี่ยครับ จะสั้นนะครับ สั้นๆเอง คอจะสั้นครับ boom arm จะสั้น เขาเน้นบุ้งกีใหญ่ครับขุด แรงนะครับ ก้นยาวครับ ถ่วงน้ำหนัก ขูดยาว โอ้โห ไปเลยพี่เต็มกล่องครับ โอ้ น่าจะทำฝาท้ายใส่เนาะ ครับเจ้ายักษ์ใหญ่ คันที่ผมรีวิววันนั้นครับ คันนี้จะดูกว้างกว่าคันอื่นๆเนาะ เบอร์04นี่ครับมีอยู่3คันครับ โอ้ ขุดยากอยู่นะครับขุดหินนี่ เพิ่งเลิงกลางล่าง ใบแท็กสั้น350นะครับก็แสดงว่า35ตันเนาะ ใช่หรือไม่อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ เอ้ย นับดูว่ากี่ตักครับ2ตักไปแล้วครับ โอ้ โอ้ ทรมานขนาดครับ เรามาดูไอ้โรงโม่เขาใช้งานนี่ครับใช้งานรถเนี่ย ของเรานี่เด็กๆไปเลยนะของเราเป็นอนุบาลไปเลยนะเราใช้งานแบบนั้นน่ะ เราใช้งานตามบ้านตามที่เราขุดนะครับ ของเราเนี่ยเป็นอนุบาลไปเลยเป็นเด็กๆไปเลยครับ ถ้าเรามาเทียบดูกับเขาใช้งานเนี่ยครับดูครับ โอ้ ไปแล้ว งัดขึ้นมาเลยครับ ครับ ปุงกี้นี่มันกระทนเหลือเกินเนาะพี่น้อง โอ้กี่ตักเราไม่รู้ครับประมาณ4 ตัก 5 ตักนี้ครับ ปุงกี้นี่ก็คือประมาณ 1.3 1.4 คิวครับ หรือไม่ก็ 1.5 คิว นั้นเป็นรถ200ครับ อันนี้น่าจะเป็น 5G ครับตัวนี้ ZX 3350H นะครับ 5G ครับ อันก่อนนั้นก็ 5G เหมือนกันครับ 205G โอ้โห ต่ำโอ้ย ตักยากคักเจ้า นะครับ ใบแท็กสั้นครับ ทำให้ง่ายต่อการ เดินบนหินครับ ใบแท็กจะไม่หักครับไม่หัก ยิ่งสั้นก็ยิ่งแข็งแรงครับ เอ้ายัง ปล่อยล่มได้พร้อมดิ ฮะ โอ้โห กวาดไปเลยครับ ไปแล้วครับ คันนี้ใหญ่สุดนะครับคันนี้ กว้างสุดนะครับแต่ว่ากระบะ ก็กว้างนะครับ กว้างกว่าเพื่อนนะครับ นี่ ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงเอาพวกก้อนหินที่มันสวยๆออกคัดออกนะครับ ตักเอาเฉพาะก้อนที่เป็นแดงๆนะครับเป็นฝุ่นแดงๆ น่าจะไปบดเป็นหินคุกหรือเปล่า โอ้เบิ้งทอยเสียมันพี่น้องพัน ควันออกข้างครับ <laughs> ท่อยเสียออกข้างครับ ทั้งสองฝั่งเลย ท่อยเสียออกตรงกระบะนะครับ ยังบอกกันยัง โอ้ ฟังเสียง เอาลงไปเทใส่โม่นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ไม่ไกล โอ้โห ก้อนไหนมันสวยๆเขาจะแย่ออกมา เอาตักออกมาไว้ข้างนอกนะครับ โอ้ นั่นลงไปยัง โอ้โห เออ นั่นเดินไป ที่เดิมครับ โอ้ โหดโพ่แล้วครับ ฮิตาชิครับ 350ครับ H รุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ รถทุกรุ่นครับผม ทุกยี่ห้อครับ สามารถตักได้ครับผม ความแข็ง ความอะไรเนี่ยมันได้อยู่แล้วครับ ได้ทุกรุ่นแหละ ขึ้นอยู่กับการ pressure ครับผม การตั้ง pressure ของแต่ละค่ายนะครับ เขาจะตั้งมาแบบไหนครับ ตั้งมาเท่าไหร่ครับ บางค่ายก็ 300 ครับ บางค่ายก็ 350 ครับ พี่น้อง รถบางค่ายก็แล้วแต่ครับ มันตั้งได้ครับ มันตั้งได้ กับกำลังของเครื่องยนต์นะครับ กำลังของเครื่องยนต์นะครับ ฮิตาชินี่เขา เครื่องยนต์นี่เขาเน้นเครื่องใหญ่ครับ เครื่องใหญ่ครับ โคมาสุครับ มันขุดได้อยู่แล้วพี่น้อง ความแข็ง ขุดได้ครับ ต้องดูที่ว่ามันจะแข็งแรงไหม อีกอย่างหนึ่งครับเนี่ย แตกร้าววะครับ แต่ว่าคันนี้ผมเห็นรอยเชื่อมนะครับ นี่ครับ รอยเชื่อมตรงโคนบูมครับ มีการแตกนะครับ โอ้ อันนี้คือใส่หลายกว่าหมู่เหรอวะ นี่ครับ อ่ะ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้พอไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่รับชม พามาชมโรงโม่ครับ ทำงานอยู่ใกล้โรงโม่ก็เลยพามาดูซะหน่อยครับ รถยักษ์ครับ รถยักษ์ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ มาเบิ่งคันนี้ออกก่อน พู้นนะครับ ควันออก <laughs> เอ้ย เสียงเครื่อง V8 นะครับ V8 ดังยื้อครับ